สวัสดีครับผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับวันนี้ต๋องจะพามาชม รถ รีโว่ 4 ประตูนะครับ GR Sport ตัวเตี้ยนะครับผม มาที่ล้อกันก่อนเลยนะครับ ล้อสวยๆนะครับตัวใหม่นะขอบ 17 นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับเดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งกัน สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะครับ ป้ายด้านหน้านะครับติด GR นะครับ ไฟนะครับผมนะครับเป็น Bi Beam LED นะครับเป็นไฟตัวใหม่เลยนะครับ Bi Beam LED นะฮะ ให้แสงสวยนะครับสว่างชัดมากนะฮะ ดูด้านข้างนะครับ นี่ นะฮะ สเกิร์ตนะครับสวยหรูนะครับผม นะฮะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ด้านท้ายก็ออกแบบนะครับเป็นสเกิร์ต นะฮะ ทรงจากสูตรเลยนะครับ ด้านหลังจะมี GR Sport นะครับ เป็นสัญลักษณ์เลยโดดเด่นเลย นะครับ สวยงามนะครับซื้อรถรุ่นนี้ได้แบบนี้เลยนะครับได้แบบนี้เลย นะครับ ราคาเบามากนะครับ 889,000 นะครับ นะฮะ 889,000 นะครับเดี๋ยวเราดูภายในกันนะครับ ภายในเบาะหรูหรามากเลยนะครับเป็นเบาะนะครับหนังนะครับ นี่ครับมี คำว่า GR อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าคอนโซลสวยหรูนะครับเบาะหนังครับคลิปแดงนะครับผม นะ มีคำว่า GR นะครับ พวงมาลัยนะครับนี่มีสัญลักษณ์ GR นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ด้านหลังก็เบาะหนังสวยหรูสวยงามนะครับไปดูฝั่งคนขับกันครับ ลองเปิดดูหน้าจอดูสิเป็นยังไง นี่ครับจุดเด่นเลยครับพวงมาลัยก็สวย ขีดแดงนะครับ นี่ที่สำคัญนะครับผม มี paddle shift ด้วยนะครับ มี paddle shift แบบ Fortuner เลย โอ้โหนี่มัน Fortuner ชัดๆเลยนะครับนี่นะฮะ Fortuner นะครับมาอยู่ในตัว ของ4ประตูนะครับ นี่ครับหน้าจอนะครับ เรือนไมล์สปอร์ตสวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับ นะฮะ 889,000 เท่านั้นครับได้เป็นเจ้าของพร้อมชุดแต่ง แป้นเบรกแบบสปอร์ตนะครับแป้นเบรกแบบรถแข่ง นั่นนะฮะ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับ ลูกค้าที่ยังไม่เคยมีรถเก่าโตโยต้าก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ พาชมด้านท้ายสวยอีกรอบนึงนะฮะดูสเกิร์ตครับ งดงามตามท้องเรื่อง GR นะครับ GR นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามาจากไหนนะครับ GR เนี่ย ย่อมาจาก คำว่า Gazoo Racing นะครับ Gazoo Racing เนี่ยเป็น ค่าย ซุ้มแต่งนะครับเป็นค่าย ที่แต่งรถให้โตโยต้านะครับผมแล้วนำรถไปแข่งในสนามนะครับใช้ชื่อว่า Gazoo Racing นะครับ เป็นค่ายซุ้มแต่งระดับโลกนะครับไม่ใช่ระดับ แบบ ธรรมดาทั่วไปประเทศไทยบ้านเรานะครับผมนะครับคือแข่งไปทั่วโลกอะครับ Gazoo Racing เนี่ย นะครับ ไล่ตั้งแต่ Vios Yaris Altis รีโว่นะครับผมนะครับที่อยู่ในสนามนะครับ นะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นนะครับสอบถามต๋องได้เลยนะครับ ต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับเบอร์โทร 0837455899 นะครับ 0837455899 ครับเป็นเจ้าของกันง่ายๆเลยนะครับ กับ รีโว่ 4 ประตู GR Sport ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณ